สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสาม map ใน Roblox ที่น่าเล่นครับ เล่นชิวๆครับ แล้วก็ยังแถมสนุกมากอีกด้วย แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า map แต่ละ map ที่ผมเลือกมานะครับมันเป็น map ที่ผมเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วเนี่ยผมสนุกแล้วก็ผมก็ค่อนข้างติดงอมแงมนะครับ map แรกครับผมขอยกให้ Deepwoken ครับ Deepwoken นะครับอ่าก็มันเป็น map ที่เรียกว่าเป็น map แนวผจญภัย แล้วก็ออกแนวฟาร์มเวลไปด้วยครับ เวลตันเวลหนึ่งถึงเวลยี่สิบครับ เราสามารถปรับ stat ได้หลายรูปแบบครับ แล้วก็จะมีอาวุธให้ใช้ได้หลายรูปแบบครับ ดาบธรรมดา ปืน ดาบใหญ่ ขวาน โล่ก็มีครับ แต่ว่าโล่เนี่ยจะเป็นถือมือซ้ายนะทุกคนไม่ได้เอาเป็นอาวุธหลักนะ The Deepwoken นะครับก็ยังมีระบบการต่อสู้สุดมันด้วยนะฮะบอกเลยครับ parry นะครับก็คือการบล็อก perfect block ครับบล็อกนะครับก็คือบล็อกค้างนะครับ dodge ก็คือหลบให้ตรงจังหวะครับ และแน่นอนครับ Deepwoken นะครับแค่ชื่อเกมมันอาจจะดูธรรมดาครับแต่หารู้หรือไม่ครับว่า map ของมันใหญ่มากๆครับมันมีถึงสอง world ด้วยกันครับก็คือโลกหนึ่งกับโลกสองนะครับไปได้ตอนเวลไหนก็ได้ทุกคนไม่เหมือน Blox Fruits นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ครับก็คือยังมีโลกหลังความตายอย่างเช่น The Depths อีกครับ อ๋อแล้วผมบอกก่อนนะครับว่า Deepwoken นะครับเคยได้รางวัลที่เป็น map ที่ยากสุด เป็น map ที่ฟาร์มยากที่สุดด้วยนะฮะเพราะงั้นก็ใครจะไปฟาร์มก็หรือว่าจะไปเล่นนะครับ ก็เตรียมเอาไว้ให้ดีนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องเจอ player ด้วยกันครับ แน่นอนครับว่า Deepwoken นะครับมีหลายอาชีพครับ มีทั้งนักดำน้ำครับ The Diver ครับ มีทั้งคนปกติครับที่เกิดตามเมืองปกติ แล้วก็สามารถอัพเวลไปเรื่อยได้ครับ แล้วก็มีทั้ง Void Walker ครับนักล่าค่าหัวครับ อาชีพเหล่านี้นะครับสามารถอัพเวลเหมือนกันได้หมดเลย Void Walker สามารถล่าค่าหัวเพื่ออัพเวลได้ครับ Deepbound หรือว่านักดำน้ำนะครับสามารถฟาร์มในโลกหลังความตายครับซึ่งมันจะฟาร์มแล้วจะได้เวลเยอะกว่าปกติครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเราพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะให้ไม่มี monster ก็ไม่ได้ครับแน่นอนครับว่าโฉมหน้า monster แต่ละตัวก็ตามนี้เลยครับ นี่ครับทุกคนนี่คือ monster แต่ละตัวครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากไปเล่นนะครับก็ลองไปเล่นกันได้เลยครับ Deepwoken ครับราคาก็ไม่ฟรีนะทุกคน สี่ร้อย Robux นะอ๋อแล้วผมก็ขอแอบซิบไว้นิดนึงนะครับว่าอ่า Deepwoken นะครับมียอดมนุษย์ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่ผมเจอครับ อ๋ออ๋อใช่ครับแล้วก็อันนี้ด้วยครับ โอเคครับ ต่อไปครับ Attack on Titan Evolution ครับ แน่นอนครับว่าสำหรับสายอนิเมะผาพิภพไททันนะครับ จะพลาดแบบนี้ไม่ได้ครับ แบบนี้นะครับมีหลายระบบครับ อย่างเช่นเอ่อระบบสุ่มเผ่าที่โคตรจะเกลือนะครับ มีเผ่าสีขาวเผ่าสีเหลือง เผ่าสีส้ม เผ่าสีแดงครับ เผ่าสีแดงหายากสุดนะครับ ก็จะมีพวกเอเลนเยเกอร์ มีพวกตระกูลนักฆ่าอย่างรีวายนะครับ ผมไม่ได้ดูอนิเมะไททันก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมได้ยินผ่านๆมาหน้านี้ และแน่นอนครับว่าบางตระกูลนะครับยังสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้ครับ ถึงแม้ตอนนี้จะยังจะแปลงท่านเป็นไททันไม่ได้นะฮะ อย่างเผ่าที่ผมใช้ก็จะเป็นเผ่าของอามีนครับ ก็มันยังแปลงร่างเป็นไททันไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่ได้ทำโมเดลออกมา หรือว่ายังไม่ได้ทำระบบออกมานะ ผมรับประกันได้ค่อนข้างสูงครับว่า map นี้นะครับเป็น map ที่สวยนะครับ แล้วก็เป็น map ที่ค่อนข้างที่เอาไว้เล่นเพลินๆได้ครับ และยังมีระบบอัปเกรดอุปกรณ์ ระบบแต่งตัวนะครับ แล้วก็ระบบจัดการอวตารแต่งผมของตัวเองให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบ quest ให้คอยรับเรื่อยๆครับ สามารถทำเงินแล้วก็ทำ อี เอ็กซ์ พี ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ผมถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมไททันนะครับที่เรียกว่าเล่นแล้วสนุกมากเลยครับ ผมพูดเลยอ๋อแล้วก็อีกไม่นานครับเกมนี้กำลังจะเพิ่มระบบ พี วี พี เข้ามาด้วยนะครับ โอเคครับ map ต่อไปนะครับ All Star Battlegrounds ครับ ก็เป็น map ที่เรียกว่าผมเรียกว่าเน้นเล่นชิวๆนะทุกคน ก็คือเราจะ level up แล้วก็เก็บตังค์แล้วก็อัพ stat นะครับแบบไปสู้กับคนอื่นใน arena อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะทุกคน แล้วก็ทุกครั้งที่เราเก็บตังค์ได้เราสามารถซื้อสล็อตเพิ่มได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตังค์พวกนั้นเนี่ยเรามาซื้อ skill ที่มาจากอนิเมะได้ครับ มันก็มีหลาย skill เลยครับ อย่างเช่นของ Star Platinum หรือว่าจะมีของ The World ครับ หรือว่าจะมีของ Doflamingo ก็มีครับ แต่ผมก็ค่อนข้างกล้าพูดนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้นะ เกมนี้นะเรียกว่าสังคมค่อนข้างที่จะ toxic มากๆเลยฮะ ก็ไม่รู้ทำไมนะฮะ เป็นเกมเล่นชิวๆแต่ว่าสังคมนี่คือแบบว่าโอ้ไม่ไหวจริงๆ โอเคครับ ก็คลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีอยู่วันนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็ สาม เกมนะครับ บอกเลยว่าหนุกมากๆนะครับ นี่นะฮะ ลองไปเล่นกันดูนะครับ All Star Battleground Deepwoken นะครับ แล้วก็ Attack on Titan Evolution ครับ ก็ สอง เกมหลังเป็นเกมเล่นสบายๆครับ แต่ Deepwoken ก็เตรียมหนักหัวไว้นิดนึงนะครับ ส่วนลิงก์เกมต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ สาม เกมนี้เลย โอเคครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ วันนี้ผมไปกันแล้วครับ รอบหน้านะครับ ผมจะมาทำเกมผีสนุกๆ แล้วก็เกมผีสบายๆ ไม่รู้สิ เดี๋ยวผมจะทำเกมผีสนุกๆ มาให้นะครับทุกคน